โอ้ขอบคุณมากครับอันวันนี้มาขายของเหรอครับ โอ้โหอันนี้อันนี้รุ่นเดียวกันตอนประกวดไมค์ทองคำแล้วครับซีซั่นหกกันเนี่ย แหม ผมพอเจอแล้วผมไม่กล้าร้องเพลงเลยเนี่ย <laughs> อาจจะพี่ก็ร้องเพลงดีกว่าผมอีกนะ ขอบคุณมากครับวันนี้มาขายของที่นี่ใช่ไหมครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ น่ารักมากครับพี่เขาน่ารักใคร ไปอุดหนุนพี่เขาได้นะครับแม่นะนะครับ เพราะว่าพี่พี่เขาไปให้กำลังใจผมหลายครั้งมากเลยครั้งที่แล้วที่อะไรนครสวรรค์นะ ใช่ไหมครับ อลำพูนใช่ไหมลำพูนก็ไป นะครับหลายครั้งมากเลยขอบคุณมากครับผม อะไรนะพูดใหม่สิครับ ไข่ไก่ไข่ทองคำ ไข่ไข่ไข่ครับ อ่ะ มาต่อครับช่วงนี้ครับ ทานไหม
โอ้
ขอบคุณครับ
ไม่น่าเชื่อวันนี้พกแดนเซอร์มาด้วยหลายชีวิตเลยนะคะเนี่ย
คุณแม่รอตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วค่ะคุณพี่ค่ะ
แหม อ๋อ อ่ะ
อันนี้อันนี้คือแบ่งค่าตัวกันอยู่ใช่ไหมฮะ
ไม่ไม่ต้องรีบนะคะทุกคนรออยู่นะคะ
อันนี้คือกำลังให้ค่าตัวแดนเซอร์อยู่ใช่ไหมฮะ
นะ
โอ้อ่าโอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะแต่งตัวสวยเชียวัน้องนันค่ะ
ขอบคุณนะคร บ อ่าเดี๋ยววันนี้พูดคุยกับน้องนันหน่อยสวัสดี
น้องนันน้องนันเชิญตรงนี้
สวัสดีครับ
ครับ
หน่อย
สวัสดี
สวัสดีครับน้อง
ค่ะหนัก
ครับ
นัน
ไหมคะหนักไหมคะพี่เป็นห่วง พี่เป็นห่วง
ได้อยู่ครับ
เออข้างในก็เยอะอยู่นะคะ
ได้
เออเราตกลงกันแล้ว
ได้ยังไง
หารสี่
ไม่หันสี่เลยเหรอโอ้โห
ครับ
อ่ะครับแล้วด้วย
โอ้ยอย่าไปแกล้งน้องอ่าน้องนันครับวันนี้มีโอกาสได้มางาน
นะ เอาเหรอ
OTOP ได้ไปลองเดินหรือยังเดินในงาน
ยังยังไม่ได้ไปเลยครับวันนี้
ยังใช่ไหม
มาช้าไปหน่อยครับวันนี้งงว่า
อ๋อ
ที่ผมไม่
มาจากไหนมาจากไหน
มาจากไหน
ผมอยู่ลาดพร้าว
อ๋อ
ลาดพร้าวแล้วแล้วลงเครื่องมาจาก
ไม่ได้ไกลมาก อ่ามาจากแม่สอดครับ
มาจากแม่สอด
โอ
ครับ
มาเพื่อ้งานนี้โดยเฉพาะ
นี่คือจะบอกว่าน้องเพิ่งจะลงเครื่องมาวันนี้เลยนะตั้งใจมาเจอกับแฟนๆที่นี่โดยเฉพาะนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
หล่อไหมแม่
น่ารักไหมน่ารักไหม
หล่อแค่ไหน
ว้า
มากแค่ไหน
มากที่สุดนะฮะอ่ะ
แหมสุดยอดเลย
อ่ะวันนี้น้องนันครับมีโอกาสได้มางาน OTOP อยากจะให้ผู้เชิญชวนบรรดาแฟนคลับเรารวมถึงคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยให้มาเที่ยวงานของเรากันเยอะๆครับ
ครับ ครับอันดับแรกนะครับผมต้องขอบขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนนะครับ OTOP Midyear สองพันยี่สิบสี่นะครับขอบคุณกำลังใจหน้าเวทีทุกคนครับอยากให้ที่รับชมนะครับทางไลฟ์สดไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดทางกล้องหลัก
ครับ
แล้วก็ทาง
ค่ะ
เอฟ ซี ผมด้วยทุกคนครับอยากให้ใครที่กำลังดูอยู่นะครับอยากให้ทุกคนมาร่วมงานวันนี้เยอะๆนะครับมีอีกหลายวันเลยใช่ไหมที่ที่เรา
ใช่ครับ
ถึงวันที่สิบหกเลยค่ะใช่
จัดกันนะครับถึงวันที่สิบหกเลยนะครับอยากให้ทุกคนที่มาร่วมงานต้องบอกว่ายิ่งใหญ่มากครับที่ผมได้เข้ามาครับผม
เป็นไงเวทีใหญ่ไหม
เป็นที่ใหญ่มากครับ
อันนี้ อันนี้คืออันนี้คือจัดให้นันโดยเฉพาะเลย
ใช่ครับ
เวทีนี้นะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอออยากให้มาทุกวันเลยเนาะ
ขอบคุณครับ
แล้วแฟนคลับมาทุกวันไหม
ถามเขาหรือยัง แ
อ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวให้น้องนันฝากผลงานหน่อยครับช่วงนี้มีผลงานอะไรบ้างครับ
ครับช่วงนี้ครับก็ก็มีจริงๆผลงานล่าสุดก็ยังยังไม่ได้ปล่อยหรอกครับแต่ว่าใกล้ๆ
ยังไม่ปล่อยแล้วเมื่อไหร่จะปล่อยสักที
อ่ารอสักเดือน
เออ เออ
ประมาณเดือนนึงนะ
ใกล้แล้วใกล้
ใช่ครับ
น่า
แล้ว
อีกประมาณสักเดือนหนึ่ง
จะได้ฟังค่ะวันนี้นะคะ
ครับผมใช่ครับ
อ่าโอเคแล้วสามารถติดตามได้ทางช่องทางไหนบ้างครับ
ค่ะ
ก็ถ้า Facebook ก็นันอนันต์ไมค์ทองคำครับ แล้วก็แฟนเพจก็ นันอนันต์อาศัยพบนะครับ
อื
โอเค
ม
อย่าลืมไปติดตามกันนะครับวันนี้ก็ต้อง
สรุปว่าไม่หนักเลยเหรอคะ
ครับ
คือคุณก็ไปวุ่นวายกับพวงมาลัยเขาเหลือเกินเนี่ย
เป็นห่วงน้อง
ไม่เป็นไรน้องก็ถือได้
เดี๋ยวน้องกล้ามขึ้น
อืม <laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวให้น้องไปพักผ่อนแล้วกันขอบคุณน้องไปพักผ่อน
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวให้น้องนันเขาไปเดินช้อปปิ้งไปเดินเที่ยวงานเราสักหน่อยนะคะเพราะว่า
ใช่ ใช่ใช่ คือจะบอกว่าน้องนันเพิ่งมาถึงงานเราแล้วก็มาร้องเพลงเลยนะฮะก็วันนี้เดี๋ยวให้น้องนันไปพักผ่อนสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวให้น้องนันไปเดินเที่ยวงานของเรากันต่อนะครับเพราะน้องนันเขาก็ยังไม่ได้มีโอกาสไปเดินเลย
เออ ค่ะ
มาถึงก็คือมาร้องเพลงก่อนเลยตั้งใจมาเจอแฟนคลับก่อนเลยนะ
ใช่ เพราะว่าอันนี้ก็คือของดีแม่สอดนะคะ
ของดีแม่สอด
แม่
<laughs> คืองานบอกมาว่าน้องเนี่ยคือบินตรงมาจากแม่สอดเลยแล้วก็รีบขับรถมาที่นี่แต่ว่าด้วยความที่น้องไม่คุ้นชินทาง
<laughs> อืม
ขับหลงแต่ว่าโอ้โหก็ยังตั้งใจนะฮะมาเจอกับแฟนคลับวันนี้น้องน่ารักมากๆเลยนะครับก็ขอบคุณน้องนันไมค์ทองคำมากๆเลยนะครับมาสร้างสีสันแล้วก็ความสนุกสนานนะครับให้กับบรรดาแฟนคลับของน้องๆแล้วก็รวมถึงผู้ที่มาร่วมงาน
ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ
OTOP OTOP Midyear ของเราด้วยนะครับ
ใช่แล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะเราจะมีการจับแจกรางวัลกันตอนนี้ยังเหลือเวลาอีกประมาณห้านาทีนะคะท่านใดที่สะสมคูปองใบเสร็จแล้วยังไม่ได้แลกรีบด่วนเลยสำหรับใครที่เพิ่งมาเดี๋ยวฟังกติกากันค่ะว่าทำยังไงถึงจะได้ร่วมลุ้น gift voucher ทุกวันของการจัดงานนี้นะคะ
ค่ะสำหรับกติกานะคะก็สำหรับท่านใดที่ซื้อของภายในงานนะคะสะสมใบเสร็จครบ หนึ่งพัน บาทค่ะสามารถนำมาแลกเป็นคูปองนะคะเพื่อลุ้นรับ gift voucher หนึ่งพัน บาทค่ะแล้วก็ให้ท่านกรอกชื่อนามสกุลแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ให้ชัดเจนนะคะนำไปหย่อนตามจุดประชาสัมพันธ์นะคะด้านหน้าฮอสองจุดด้านในฮอสองจุดและด้านข้างเวทีอีกหนึ่งจุดนะคะซึ่งในแต่ละวันเราจะแบ่งจับแจกเป็นสองรอบค่ะที่รอบ สิบสามนาฬิกาและ สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะและนอกจากนี้นะคะสำหรับท่านใดที่วันนี้ยังไม่ได้เป็นผู้โชคดีไม่ต้องเสียใจเลยค่ะเพราะว่าวันสุดท้ายวันที่ สิบหก มิถุนายนนะคะเราจะแจกรางวัลรวมมูลค่ากว่า สี่แสนบาท
เดี๋ยวเรามีการซ้อมต่อนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาจับกันหนึ่งรอบในช่วงเหลือเวลาอีกสี่นาทีนะเรารีบมากมากเลยนะครับเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจับรางวัลกันต่อตอนนี้นะครับใครที่กำลังช็อปสินค้าอยู่นะครับถ้าเกิดว่าช็อปไม่ถึง หนึ่งพัน บาทไม่เป็นไรนะเก็บสะสมเงินสดไว้ได้นะเดี๋ยวเรา วันที่ สิบสอง มิถุนายนนะฮะเด็กรุ่งอุดรนครยกมือพัฒนาบ้านใหม่นะครับมาแลกเป็นคูปองชิงโชคแล้วก็มาลุ้นของรางวัลกันครับ
รวมถึงพรุ่งนี้นะคะมินิคอนเสิร์ตนะคะก็ยังมีศิลปินมาพบเจอกับทุกท่านเช่นเคยนะคะในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาพรุ่งนี้จะได้พบกับใครคะ
พรุ่งนี้นะคะจะได้พบกับคุณนุชชัยพงศ์ค่ะ
ยังอยู่ในเวที
และวันต่อไปมีใครมาอีกไหมคะรู้สึกว่าไม่ซ้ำเลยนะคะ
ได้ได้แต่ว่าเก้าวันเก้าท่านนะฮะเก้าศิลปินนะครับมามอบความสุขให้กับทุกท่านครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับวันที่ สิบสามนะคะจะพบกับคุณไรอันฉัตรบัณฑิตนะคะวันที่
อ่า
สิบสี่คุณอิสรพลนะคะวันที่ สิบห้านะคะจะพบกับคุณสันค่ะ
สุดยอด
วันที่ สิบหกนะคะพบกับคุณหญิงลีจันทนาและคุณบอลอาชีระไสยพงศ์
โอ้โห จากตอนนี้
คอนเสิร์ตก็คือพอขึ้นเวทีพอเสร็จปุ๊บมันก็ไปลงข้างล่างเวทีนะคะเพื่อที่จะรับชมคอนเสิร์ตสนุกสนานนะคะเมื่อกี้นี่คือสนุกสนานมาก
ครับ โอ้โห
ก็เต้นด้วย
ใช่แล้วก็ขึ้นมา คือขึ้นมาได้อยู่แล้วขึ้นแบบพวกแบบเบาๆเลย นะแล้วก็ไป ยืนโยกๆอยู่ข้างล่างแถวนั้นนะถ้าได้ไปหลายคนเหมือนกันโยกๆอยู่ข้างล่างเหมือนกันเลยนะครับขอบคุณแดนเซอร์ด้วยนะเมื่อกี้แดนเซอร์ที่แบบ ที่ที่ที่ น้องได้มาด้วย
แม่เก่าตั้งแม่ใหม่คนไหนบ้างเอา
ก็มีการ
แม่แพลวแพลว แพลวอยู่ไหนแพลว
สิบเจ็ดนาฬิกานะครับก็รอติดตามกันได้อีกหนึ่งท่านที่